ตาลี่กินข้าวให้อิ่มเลยนะลูกนะ วันนี้อาหารเม็ดมาส่งตอนไหนก็ไม่รู้ แม่ไม่ได้ออกข้างนอกเลยเนี่ย เข้าใจไหม เดี๋ยวแม่เอาช้อนมาคนให้พี่สิงห์ก่อน มาพี่สิงห์มาแม่คนให้ลูก สิงห์กินให้อิ่มเลยนะ อืม ไหนแม่คนให้ตาลี่ ตาลี่มากินให้หมดเลยนะตาลี่นะ เดี๋ยวหนูจะหิวนะลูกนะ กินให้หมดเลยตาลี่